เป็นอดีตที่ขมขื่น ที่กับผมเองได้ประสบพบเห็น ไม่ใช่อ่านหนังสือมาเล่านะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 40 ปี 50 ปีในอดีต มันเป็นความเจ็บปวด ของผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง เกิดการสูญเสีย ทุกฝ่าย ผู้ปกครองที่ปกครองโดยอำนาจเผด็จการ ใช้อำนาจเผด็จการโดยไม่ฟัง ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน เกิดความขัดแย้ง จนก่อให้เกิด พรรคการเมืองพรรคใต้ดินขึ้นมา โดยการประสานงานของคอมมิวนิสต์สากล สายจีนสายเวียดนาม มาจัดตั้งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ และพัฒนา มาเป็นการต่อสู้ ด้วยกำลังอาวุธ เสียงปืนแตกที่บ้านนาบัว 7 สิงหา 2508 ที่บ้านนาบัวก็ลุกลามผ่านไป เกิดอำนาจรัฐ เกิดมีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเกิดขึ้นมา พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มีศัตรูอยู่3ตัวในขณะนั้น 1. จักรพรรดินิยม 2. ทุนนิยมขุนนาง จักรพรรดินิยมศักดินานิยมและทุนนิยมขุนนาง3ตัวครับ นี่เป็นการจัดตั้งศึกษาลัทธิมาร์กซ์ ลัทธิเลนินความคิดเหมาเจ๋อตง เขาก่อร่างสร้างตัวเคลื่อนไหวในป่าเคลื่อนไหวในเมือง ตามแนวอุดมการณ์ มาร์กซิสต์ในขณะนั้น เมื่อการปกครองของประเทศชาติไม่เป็นประชาธิปไตย มีการร่างรัฐธรรมนูญ10 กว่าปีจอมพลถนอมสืบทอดจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ร่างรัฐธรรมนูญไม่เสร็จสักที นิสิตนักศึกษา ในขณะนั้นศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย นำโดยคุณธีรยุทธ์บุญมีเดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่เป็นศาสตราจารย์ คุณเสกสรรประเสริฐกุล เรียกร้องรัฐธรรมนูญ จนในที่สุด 14 ตุลา 16 เราได้รับชัยชนะ ถนอมประภาสณรงค์ สามทรราชลี้ภัย ออกนอกประเทศ ถัดจากนั้น3 ปีก็เกิดเหตุการณ์ที่เศร้าสลด คือ 6 ตุลา 19 ต้องแยกนักศึกษากับพรรคคอมมิวนิสต์ออกจากกันนะครับ นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 6 ตุลา 19 ถูกล้อมปราบถูกยิงเหมือนนกในกรง ถูกปราบปรามถูกเปลื้องผ้า ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ความรุนแรงดังกล่าวในผู้ปกครองเป็นคนทำครับ ลูกหลานของตนเองไม่รู้จะต่อสู้ยังไงก็ต้องหา ที่พึ่งก็เข้าป่า ไปร่วมจับปืนกับพรรคคอมมิวนิสต์ อำนาจรัฐเกิดจากกระบอกปืนครับ จะได้รัฐมาเมื่อความรุนแรงมาผมต้องใช้ความรุนแรงตาต่อตาฟันต่อฟัน ท่านครับ ที่ผมพูดในขณะนั้นผมก็อายุ20 ปีเศษ ท่านประธานอนุกรรมาธิการท่านวิทยาแก้วพลใด ต้องเปิดเผยแล้วครับ ท่านมาพูดเรื่องนี้ด้วยน้ำตา ท่านถูกยิงด้วย M16 สองขาเลยครับ เดินกระโผกกระเพกกระดูกพรุนไปหมด ขนาดอยู่โรงพยาบาลมันยังเอาตรวนไป ผูกขาท่านไว้ นั่นคือความรุนแรงในขณะนั้นครับ มีนิสิตนักศึกษาหลายต่อหลายท่านหลายท่านครับทนไม่ไหวก็เข้าป่า กับผมเอง ครอบครัวเพียงเกต ขออนุญาตพูดนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ คนที่เสียสละชีวิตครอบครัวเพียงเกตพ่อแม่ ลูกๆทั้งหมด9คนเข้าป่าหมด ศึกษาลัทธิมาร์กลัทธิลีนิน ความคิดเหมาเจ๋อตง พี่น้องผม9คนครับน้องผมเข้าป่าไปเป็นทหารหลัก อยู่ที่จังหวัดน่าน นายอดิศรเพียงเกต นักศึกษานิติศาสตร์มหาลัยรามคำแหงปีที่2สหายหมอกครับ ถูกยิงเสียชีวิตครับ วันนี้จึงขอ ไว้อะไรแก่น้องชายครับ เหตุการณ์ทางการเมือง มันเกิดขึ้นเพราะความไม่เข้าใจกันเพราะระบอบเผด็จการ ท่านครับ ก่อนจะมาถึง 66/2523 รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ได้ออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิด ในการชุมนุมมหาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่4ถึง6ตุลา2519 2521พรบนี้เป็นที่รองรับของคำสั่ง 66/23 นะครับ ลบลาฆ่าฟัน ไม่มีประโยชน์ ผมก็สูญเสียทางนี้ก็สูญเสีย เสด็จพระราชทานเพลิงศพทุกวัน อยู่ในป่าไม่มีที่จะฝังครับ ความรุนแรงไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ความรุนแรงด้วยอาวุธต่างๆไม่สามารถให้สังคมมีสันติสุขได้ ผมพูดวันนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจที่เราจะพูดถึงเรื่องนิรโทษกรรม ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเวลาหน่อยนะครับ เพื่อจะเป็นผลในการที่เราจะพูดนิรโทษกรรมในอาทิตย์หน้านี้ครับ ว่าเราจะนำพาประเทศนี้โดยเอาอดีตมารับใช้ปัจจุบันได้อย่างไร ทำยังไงประเทศนี้ถึงจะไม่มีความขัดแย้งความเห็นต่างอยู่ได้ เหตุการณ์มูลเหตุชักจูงใจอย่างไรที่เกิดขึ้นในทางการเมืองต้องนิรโทษกรรมให้เขาหมด ซึ่งถึงวันนั้นผมจะลุกขึ้นอภิปรายอีก ผมก็อยากถามท่าน ทางกรรมาธิการครับ ปัญหา20 30 40 ปี ไปรับปากเขาไว้ทำไมไม่ทำ ไปรับปากว่ามึงให้ที่ดินเขาไปแล้ว ต่อมาจะออกเป็นอุทยาน ไปโกหกเขาทำไม พ่อแม่เขาสู้เขาสูญเสีย เขาต้องการสร้างชาติบ้านเมือง เมื่อมาถึงยุคเรา เราต้องรักษาคำมั่นสัญญาครับ สงครามถึงจะไม่เกิด ผมไม่เคยเรียกร้อง ที่น้องผมเสียสละ เพราะสงครามไม่มึงก็กูตาย เมื่อเสียสละชีวิตเราก็จบไปมี 66/23 นักศึกษาก็เข้ามาเรียนผมจบนิติศาสตร์จบปริญญาเรียนปริญญาโทที่จุฬาแล้วก็มาประกอบอาชีพทนายความ วันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้เขาไปเถอะครับอย่าว่าทำไมงอกเงยขึ้นมาเพราะเขาเป็นลูกเป็นหลานว่านเครือเขา ดูแลเขา ท่านไม่ไปศพ ถีบลงเขาเผาลงถังแดงความรุนแรงไม่รบนายไม่หายจน อยู่ที่ภาคใต้ครับ เรายุติโดยการทำงานของทหารประชาธิปไตย พลเอกชวลิตยงใจยุทธ หลายๆพลเอกพลเอกเปรมติณสูลานนท์มีคุณูปการพวกผมก็ให้ความ ร่วมมือ สมัยก่อนจะเกิดขึ้นยังไงครับพลตรีสุดสายเทพหัสดิน ไปรับสหายทองปักเพียงเกตอยู่ที่โรงแรม แถวช่องเจ็ดครับ แต่ก่อนเป็นกระทิงแดงอีกคนหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ ต่อมามาจับเขาคุยกันไม่ได้คุยกันเมื่อคุยกันสังคมก็สันติสุข ผมจึงดีใจนะครับ เราย้อนอดีต 40 ปีเพื่อให้ลูกให้หลาน ได้เข้าใจว่าสังคมมันเกิดความขัดแย้งอย่างนี้ ปัจจุบันนี้ต้องเอาอดีตมารับใช้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆที่จะไม่นิรโทษให้ลูกให้หลาน ไม่มีเงื่อนไขใดๆที่จะมาปิดกั้นคุณเห็นต่างและคุณจะฆ่ากันลบราฆ่าฟันกันไม่มีประโยชน์ ประเทศไทยต้องจับมือกันการเมืองไม่มั่นคงเศรษฐกิจเดินไม่ได้ครับ ผมจึงขออนุญาตขอบคุณท่านประธาน คุณพ่อท่านประธานก็มีส่วนเหมือนผมนี่แหละครับ เรามีความเจ็บปวดแต่เราอยากให้ทุกคนทุกฝ่ายในสังคมได้เข้าใจว่าคนไทยสามารถพูดคุยกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้องลบราฆ่าฟันไม่ต้องแบ่งสีแบ่งฝ่าย ต่อมาก็มาเคลื่อนไหวเห็นคนละอันผมก็ลี้ภัยไปอยู่ไม่เคยคิดจะกลับไปลาวก็ไปอยู่ลาวไปอยู่เขมร เป็นปีๆ2 ปีครับ ไม่อยากให้สังคมวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ วันนี้ ผมขอให้ท่านทั้งหลายได้รำลึกถึงการเสียสละทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าฝ่ายในป่า หรือฝ่าย อยู่ในเมือง ในเอกสารฉบับนี้ ก็มีข้อหนึ่งอยู่ที่เพชรบูรณ์เขาค้อ คนที่อาสาสมัครสู้กับพวกผมคือคอมมิวนิสต์ขวามือนี่ครับเป็นกำนัน วันนี้เรานั่งใกล้กัน คุณก็ได้รับการชดเชยเหมือนกัน เป็นแต่เพียงว่ารัฐบาลของเราในปัจจุบัน พระท่านแพทองธารชินวัตรท่านเกิดไม่ทันแล้วครับ หลายท่านเกิดไม่ทัน แต่ให้ฟังว่าคนที่พูดในขณะนี้คือผ่านเหตุการณ์มา ที่ไม่ตายเพราะมัน ไม่ถูกยิงเฉยๆน้องผมถูกซุ่มนะครับ ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านถูกซุ่มถูกตัดคอเสียบเหมือนสงครามเวียดนามเลยครับนั่นคือความรุนแรง ไม่อยากให้เกิดขึ้น เห็นลูกหลานเราเป็น ผ้าขาว ปล่อยโอกาสเปิดโอกาสให้เขาได้เดินอย่างสง่าผ่าเผยสะสม ประสบการณ์ตามวัยวุฒิของเขา ครับท้ายที่สุดขอให้สังคมไทย จงประสบกับ ความเจริญและสันติสุข การรบราฆ่าฟันความรุนแรงใดๆ อย่าได้เกิดขึ้นอีกเลย ขอให้สันติภาพเกิดขึ้นถาวรในประเทศไทยเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอดิศร